เฮ้ยพี่ฝนช่วยด้วยดิ
ใครอะ
ช่วยด้วยออเลี้ยงเอง
ออเลี้ยงเหรอ
ออเลนหรอก
ออเลนนายไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ฉันต้องการแสดงนี
โอ้โหนี่นายเป็นดาราตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
่ เห็นเปล่าชื่อข้างบนก็บอกว่าโอเลี้ยงโชว์
ออเลนโชว์ตั้งหากเราปะโถเอ้ย งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปช่วยเพื่อนของเราต่อกันดีกว่า
ไปช่วยคนอื่นเถอะ
แย่แล้วบูต้องการอะไรอีกอะ
บู
บูไม่ใช่โบ
บูบูบู
พี่เอกมาแปลภาษาให้หน่อยเร็วเข้า
อ๋อบูเขาอยากอาบน้ำอ่ะ
อยากอาบน้ำงั้นเหรอ
อ่ะฮะ
งั้นเราก็จะต้องประกอบร่างก๊อกน้ำอันนี้แล้วก็มีอะไรนะถัง
เดี๋ยวพี่ฝน
ฮะ
ทำไมบูไปอยู่ในกระบะอะไรเนี่ย
กระบะขี้โคลนไง
<laughs> ใช่เหรอ
ใช่นี่ไงนี่เย็นสบายมากเลยนะเนี่ย
โอ้บูไปแย่งคุณหมูอยู่ซะแล้วอ่ะ
นี่ไงเขาเรียกว่าอาบน้ำโคลนน่ะป้องกันไม่ให้ผิวเราแห้งอ่ะ
เฮ้ยอย่างนั้นมีด้วยเหรอ
มีนะพี่ฝนเคยใช้อยู่เหมือนกัน
ฮะตำราไหนเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนี่ ดูเหมือนว่าคุณเรดเขากำลังจะเลี้ยงหลานนะเนี่ย
โอ้ถ้าทางหลานเขาจะตกใจกลัวนี่ต้องแปลงเป็นคนนี้ก่อน
แปลงเป็นใครอ่ะ
เป็นลุงหนวดผู้ใจดี
ลุงหนวดผู้ใจดีอ๋อรู้แล้วซานต้า
โอ้เป็นซานตาคลอสหน้าตาเฉยเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเบบีคนนั้นพี่เอกนี่นะ
เฮ้ยใช่เหรอ
นั่นไงพี่เอกผมเหลืองฟันหลอเสื้อเขียวด้วย
ฮะโอ้โหโอ้ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
โหฉลามงับงับ
ช่วยด้วย ฉลามที่ไหนจระเข้
เอาจระเข้เหรอ
เนี่ยจระเข้
อย่างนี้เราจะต้องช่วยบลูแล้วนี่ลอยขึ้นไปเลย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
แต่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตกลงมา
โถเอ้ย
งั้นเราไปช่วยคนอื่นต่อกันดีกว่า
ไปแล้วนะบู
เฮ้ยแย่แล้วทำไงดีรู้สึกว่ากรีนเขาจะมีปัญหานะเนี่ย
เขาเป็นอะไรอ่ะเขายืนสั่นๆ
เขาอยากได้แอปเปิ้ล
เขาอยากได้แอปเปิลเขาแอปเปิลวางบนหัว
เนี่ยเหรอวางบนหัวแล้วก็งับเลย
โว้นี่ควงแล้วปัง
โอ้อันนี้เป็นปืนฉีดน้ำ
นี่เรียบร้อย
สุดยอดไปเลย
เป็นการโชว์ของคุณกีนดูขาสั่นพับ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 
ไปต่อกันดีกว่าพวกเรา
โอ้ยมืดจังเลยอ่ะ
มืดตื้อเลยมองอะไรไม่เห็นอย่างนี้จะต้องเปิดไฟ
โอ้ยช่วยด้วย
เดี๋ยวได้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวใส่ถ่านก่อน แล้วก็สีเหลืองนี่ไงโอ้โหเพื่อนกำลังเต้นกันสนุกสนานน่าดู
โอ้นี่มีงานคอนเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้วงานคอสเพย์
งานคอนเสิร์ตตั้งหาก
เอาเหรอ
<laughs>
<laughs> โอ้มากันครบเลยเฮ้ยแย่แล้วกรีนเอาอีกแล้วเหรอนายอ่ะ
หิวน้ำ
หิวน้ำไม่มีน้ำซะด้วยสิ
ทำไงเดี๋ยวพี่ฝน
เขาบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้กรีนมีความสุขเพราะฉะนั้นนี่เอาไปเลย
นี่เพื่อความแฮปปี้เอาวิทยุมาเปิด
นี่เลย แล้วก็อันนี้ไปนี่เลยร้องเพลงเต้นระบำกันไปเลยกลางทะเลทราย
เดี๋ยวก่อนมันใช่ที่ไหนล่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาให้มาแบบนี้
อ๋อแบบนี้ก็ใช้แบบนี้ก็ได้
ใช่แล้วทุกคนไปกันต่อ
ฮะนั่นโอเลี้ยงจะทำอะไรอ่ะพี่ฝน
ออเลนไม่ใช่โอเลี้ยงนี่แน่ โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ
โอ้ ดีนะครับที่ผมมาทันนะ
โอ้ยน่ารักจังเลย
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
แล้วคุณเบคอนมาเกี่ยวอะไรด้วยงานนี้เนี่ย
เอาก็เข้ามาช่วยไงเป็นโรบอกไง
อ๋อนี่กระโดดไปโรบอกเฉยเลยอ่ะ
เอาแย่แล้วนั่นคุณเรสทำอะไร
โอ้รู้สึกว่าเขาจะเดินหลงทางนะเนี่ย
เดินหลงทางก็ต้องไปช่วยเลสเขาแล้ว
อ้าวเขาไปซะแล้วอ่ะ
เฮ้ยโอเลี้ยง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอเลี้ยงตกกระจายต้องช่วยโอเลี้ยงก่อน
โอ้
นี่เลยแปะเอาไว้แล้วก็เอาอาหารให้โอเลี้ยงกินเฮ้ย่โอ้ตัวใหญ่บักอัพขึ้นมาเลย
เรียบร้อย นี เป็นยังไงล่ะเจ้ามนุษย์หมาป่า
นั่นโบไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ใจโบที่ไหน
<laughs> ไม่ใช่โบแล้วอะไรอ่ะ
บู
อันนี้กรีนเอ้ยไม่ใช่พูดผิด
บูบูพี่ฝน
อันนี้บลู บลูบูต้องการอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าให้ช่วยบูด้วย
บูโดนประตูหนีบ
นี่
นี่ไงได้แล้
นี่ช่วยบูได้แล้ว
ว เย่บูไปเล่นกับเพื่อนแล้วอ่ะทุกคน
บูวางเพื่อนลงก่อนเพื่อนตัวเล็กนะ
บูอยากเล่นด้วยอ่ะเอาไปต่อ
อ้าวแย่แล้วเด็กน้อยร้องไห้อ่ะ
เอาร้องไห้ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อย่างนี้เราจะต้องช่วยซะแล้ว
นี่มาเล่นกับพี่นะ ฟังไม่รู้เลย
เดี๋ยวก่อนนี่อะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นคุณอะไรอ่ะคุณพาวเพิล
คุณพาเพิลเขาทำอะไรอยู่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาอ่ะนี่รู้แล้ว
โอ้นี่ไงเขากำลังร้องเพลงกันอยู่
ใช่แล้วครับเป็นคนอินเดียเมื่อก่อนเขาเรียกว่าเป็นหมองูที่เขาจะเป่าแล้วมีงูอันนี้ไม่มีเป่า
อ๋อมีงูออกมา
ใช่เป่าพับเพิลแทน
อ๋อเดี๋ยวกล่องของขวัญต้องตัดออกเฮือบเฉิบนี่อ้าวโอ้แล้วมีตู้เซฟด้วย
แล้วต้องเอาการ์ดรูด
การรูดเปิดครับโอ้โห
โอ้โห
ถ้าจะล็อกขนาดนี้ไม่ต้องเปิดแล้ว
แล้วเปิดมาข้างในเป็นอะไรเนี่ย
กุ๊กกิ๊กกรุกกุ๊กกุ๊กอ๋อนั่นไง
โอ้
ออเลน
กว่าฉันจะออกมาได้ใครกันเนี่ย
<laughs> สงสัยโดนบูแกล้งแน่นอนเลยนะเนี่ย
เอาละไปต่อกันดีกว่าทุกคนน่าสงสารโอเลี้ยงน่าดูเลยนะ
ออเลนไม่ใช่โอเลี้ยง
ออเรนจ์ก็ออเรนจ์จ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่รู้
นี่ใครอ่ะ
อันนี้เลด
อ๋อโลบอกแล้วกลายเป็นเรดโอ้โห
ใช่แล้วเลดเขาปลอมตัวมาเขาใส่หมวกคอสเพลย์
เดี๋ยวนี้ไปหลายเกมนะเราเนี่ยเลสนะ
เอาเดี๋ยวอันนี้อยู่ในทะเล
บุ้ง บุ้ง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 
อยู่ใต้น้ำซะด้วย
ทำไงดีอ่ะ
ถ้าอยู่นานๆจะไม่รอด
เราใส่อะไรดีเราใส่หน้ากากออกซิเจนให้เขาสิ
เราใส่ชุดบาดาน้ำใส่หน้ากากแถมมีกุญแจให้ด้วย
เอาแล้ว เฮ้ยเขาจะเปิดกุญแจ
เปิดกุญแจเจออะไรโอ้โห
โอ
โชคดีชะมัดเลยนะเนี่ยรวยเลย
รวยเลยอ่ะแบ่งกันบ้างนะบูนะ
ไม่ต้องมากมายนะขอ3 เม็ดตรงนั้นนะสีแดงสีฟ้าสีเหลืองตรงนั้นแค่นั้นพอ
อันนี้ของฉันอ่ะแบ่งให้ดีๆดิแบ่งยังไงอย่างนี้อ่ะ
จะไปแบ่งได้ยังไงอันนี้มันก็ของฉันเหมือนกันอ่ะ
เอาเลื่อยเลยพี่ฝนเลื่อยแบ่งเลื่อยเลย
เลื่อยแบ่งเลยเหรอ เอาอันนี้ได้ไหมส้มอ่ะ
เอากรรไกรไปตัดได้ที่ไหนอ่ะ
เอาไม่ได้สักอย่างเอาแย่แล้วออเลนไม่ทันใจดูสิยกเพื่อนขึ้นมาจะกินซะแล้วนั่น
กินไม่ได้นะออเรนจ์นะ
เดี๋ยวแบ่งขนมเค้กให้กินก็แล้วกันอย่าแกล้งเพื่อน
อ๋อนี่ไงเจอเศษนมเค้กหล่นแล้วแสดงว่าเขาแอบเอาไป
อ๋อเพื่อนแอบเอาไปแค่นั้นเอง
ปะโถเอ้ย
อ๋อขี้งกอะออเลนอะ
ฮะเขาบอกให้ปริ้นรูปภาพพี่ฝน
เป็นรูปภาพอะไรอะ
เราต้องเอาหมึกใส่ก่อนน้ำเงินกับแดง
อ๋อนี่เป็นน้ำหมึกเหรอ
ใช่แล้วแต่จริงๆมันมีสีเหลืองไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวต้องกดปุ่มเข้าไปใช่หรือเปล่า
สตาร์ทเลย
สตาร์ทอันไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อสตาร์ทอันนี้อ๋อนี่ไงเขาจะต้องเอารูปบูใส่เข้ามา
อ๋อที่เอาสีแดงกับน้ำเงินเพราะจะปริ้นแค่ blue เท่านั้น
ถั่วต้ม
เอาละไปต่อกันดีกว่า
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
หุยอะไรกันนะข้างบนมีไฟไหม้ด้วยอย่างนั้นฉันต้องรีบไปช่วยแล้ว
ไฟไหม้ไงไฟไหม้ ต้องต่อบันไดก่อน
นี่ต่อบันไดบันไดก็สั้นเหลือเกิน
ต่อบันไดเสร็จแล้วนี่สายดับเพลิง
นี่เขาใส่หมวกเพื่อความปลอดภัย
ใช่แล้วเอาแล้วเกี่ยวอะไรกับบันไดไม่เห็นได้ช่วยอะไรเลย
<laughs> ขอบคุณนะที่มาช่วยฉันนะ
อ๋อยื่นบันไดให้ออเลนปีนลงมานั่นเอง
แล้วฉันจะปีนลงบันไดยังไงเนี่ย
เอานายเป็นจิ้งจกอยู่แล้วนายก็แค่ไต่กำแพงลงมาแค่นั้นเอง
อันนี้อะไรอะพี่ฝน
มันนี่เป็น ไม่รู้อ่ะ
เขาบอกให้ get order เลยรับสินค้า
อ๋อนี่อะไรอ่ะ
อ้าวโถเอ้ยนี่มันแบบไดทูสั่งของ
อ๋อซื้อขนมกินว่างั้นโอ้บูมาขายของทำอาชีพเสริมแบบนี้ต้องสนับสนุนมากเลยทุกคน
โอ้โหนี่บูมาขายแฮมเบอร์เกอร์หรือเปล่าเนี่ย
สุดยอดไปเลยเอาเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยแย่แล้วเราจะต้องห้ามพวกเขาแล้วอ่ะ
เนี่ย นะ ไม่ได้ทะเลาะกันอย่างนี้ไม่ดีเอ๊ะนั่นข้างบนมี นั่นใครอะมีเด็กน้อยอยู่
อันนั้นคิวปิด
คิวปิดแล้วนี่เลยเอาลูกศรให้เขาเขาจะได้ยิงแล้วรักกันปึ้ง
โอ้โหน่ารักจังเลยนะก็
ใช่เหรอพี่ฝน <laughs>